อันนี้ก็มีดอกไม้นะครับ มอบให้กับทีมทนายนะครับ
ครับผม
โอ้
ของพี่ทานตะวันครับ จากพี่ทานตะวันและพี่ซัน
ชอบเลยครับชอบเลยครับ
ลุง
มอบทนายสงกรานต์เลยมอบทนายสงกรานต์ มอบเลย นี่มา
ยาย
รับ มอบต่อเลยทานตะวัน
เอามาให้ลุง ให้ลุงให้ลุง
จากพี่ทานตะวันนะครับไปพี่ซัน ลุงป้า
ให้ป้าแตนรับเลย
ขอขอบคุณ ผู้แสวงหาความเป็นธรรม ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยรวม ในที่สุดแล้วเราจะรู้ว่าการที่รับความเป็นธรรมนั้นเราต้องดั้นด้นเราต้องแสวงหา อย่างไรก็แล้วแต่ ทีมทนายธรรมรังสีไม่ใช่ผู้ที่จะเอาความเป็นธรรมให้ มีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ ขอขอบคุณ FC ขอขอบคุณกำลังใจที่มีมอบให้จำเลยคุณสอน ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการมอบดอกไม้นะครับ กับทีมงานทนายธรรมรังสีนะครับนะ นี่นะครับ ก็ไปขึ้นรถนะฮะ ครับ ขอบคุณทางทนายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งทนายขึ้นรถนะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศการส่งทีมทนายนะครับ สำนักงานธรรมรังสีขึ้นรถนะครับนะ เสียงค่อนข้างเบานะครับ ต้องขออภัยแอดสรุปประเด็นใจความไม่ได้เลย เพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ถึงนะครับ เสียงเบามากนะครับ ก็เดี๋ยวรอฟังอีกทีนะครับ นะ เดี๋ยวรอฟังอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปกรอดูนะครับ เข้าไปไม่ถึงด้านในนะครับ สำหรับทีมทนายก็มีพี่นาทีนะดูแลนะครับ มาดามจำลองนะไปทักทายพี่นาทีนะครับนะไปส่งนะครับ แล้วก็มีเหมือนมีสัมภาษณ์ลุงพลเพิ่มเติมนะฮะสัมภาษณ์พี่เมย์แทนได้ไหมฮะ <laughs> เข้าไปไม่ถึงอะเสียงเบามากเลยนะฮะ เสียงเบามาก ระวังรถระวังรถแอม
สู้ ป้าแตนลุงพลสู้สู้ป้าแตนลุงพลสู้สู้
เรียบร้อยนะครับ
กลับบ้านกันค่ะทุกคน
กลับบ้านนะครับ ก็เสร็จภารกิจของเราวันนี้นะครับ อ่ะก็ อ่ะเดี๋ยวรอส่งลุงกับป้านะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็กลับนะครับ
ไหนไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรารอ
นายเห็นแวบๆ
เราส่งลุงกับป้าแล้วเราก็กลับนะครับ อ่ะ ฝากพี่พี่ FC ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์แล้วก็ชมคลิปย้อนหลังให้แอดด้วยนะครับ แอดก็เดี๋ยวส่งลุงกับป้าแล้วก็เดินทางกลับสกลนครนะครับ
อันนี้หลังบ้านท่านทนายอยู่นี่ สวัสดีค่ะ เห็นแวบๆนะคะ บ้านท่านทนายน่ารักมากนะคะเจอตัวจริงแล้วนะคะ FC จ๋าพี่เจ้าของ channel นะคะ
ฝากช่องหน่อยนี่ฝากช่องหน่อยนี่
ที่ หลังบ้านทนาย
หลังบ้านทนายลุงพลครับหลังบ้านทนายลุงพลนะครับฝากหน่อยนะครับ
ครับ
ถ่ายที่หอมด้วยขอรูป
สวัสดีครับนะ
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวหอมขอนี่ด้วยนะคะ เสือ ขอค่ะ พี่จะหอม channel นะคะ
นี่นะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ได้ทันทายถือกล้องสองอันนะคะ FC ค่ะไม่เป็นไรนะคะท่านน่ารัก
แม่บ้านของ ท่านทนายนะครับ
มีหลังบ้านท่านทนายที่เราฟังทุกวันนะคะหอมฟัง
อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อย อ่ะก็เดินทางนะครับคันแรกเป็นของพี่นาทีนะครับ รถ คันใหม่นะครับ คันที่สองก็
ได้
คันที่สองก็ที่แม่บ้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านทนายลุงพลขึ้นนะครับ
ได้ยินก็ดีใจ
แล้วก็คันที่สามของลุงพลนะครับ รถตู้คันนี้นะครับ เดินทางแล้วนะครับ สามคันนะครับ วันนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็เสร็จภารกิจของพวกเราแล้วนะครับนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ adisornfamily ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ